สวัสดีครับผม วิธีการสั่งซื้อหนังสือนะครับเอาก่อนอื่นต้องมารู้จักกันก่อนนะครับพี่คือคนที่เขียนหนังสือทั้งหมดที่น้องได้ดูมานะครับ โดยนามปากกาพี่ตึกอนวัฒน์กล้วยไม้อยุธยาหรือ ครูพี่ตึกนะต้องใช้ครูพี่ตึกหรืออนวัฒน์กล้วยไม้อยุธยาหรือใช้ 2BEE School of Art ซึ่งเป็นโรงเรียนของเรานะครับ ก็ นะครับก็เนี่ย ผู้เขียนครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนดีใจที่ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนเรานะครับอันก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนิดนึง นะครับการสั่งซื้อหนังสือของเรานะครับทำได้อยู่2วิธีด้วยกันนะครับ1นะครับก็คือวิธีเนี่ยวิธีที่1คือ1ไปเลยที่ร้านหนังสือนะครับ2ก็คือการซื้อออนไลน์นะฮะ การไปที่ร้านหนังสือนะครับเดินไปบางทีน้องหาไม่เจอหรอกครับเพราะบางทีเขาหนังสือเราเป็นหนังสือค่อนข้างลึกลับนะฮะ ลึกลับในที่นี้คือเราพยายามจะเขียนให้ไม่ลึกลับนะครับแต่เขาเก็บกันลึกลับนะครับนะฮะก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ครับถ้าหาไม่เจอนะครับเดินไปที่เคาน์เตอร์นะครับที่ร้านหนังสือนะครับที่ทั้ง C1 Book ใน In หรือ B2S นะฮะแต่ส่วนมากน้องจะเจอทั้ง2ที่นะน้องจะเจอ C1 เนี่ยเยอะอันดับ1นะฮะแล้วรองลงมาก็จะเป็นใน In B2S บางทีบางสาขาเขาก็ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ ก็เข้าไปครับ บอกที่พนักงานเลยครับ Search Engine ไปนะครับว่า เข้าเขาเรียกระบบ Search Engine นะฮะ ของทางเขานะครับ พิมพ์ชื่อพี่ไปนะครับว่าอนวัฒน์กล้วยไม้ณอยุธยานะครับ หรือครูพี่ตึกหรือ นะครับ 2BEE School of Art นะฮะแล้วเขาก็จะคีย์ออกมาให้น้องได้เห็นว่า อ๋อเขามีทั้งหมดกี่เล่มเขามีเล่มไหนบ้างเขาอะไรบ้างนะครับก็ตามที่น้องสะดวก เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับตามที่น้องสะดวกหรือนึกไม่ออกจริงให้เสิร์ชความถนัดทางสถาปัตย์ครับแล้วเขาจะเลือกให้น้องดูก็จะขึ้นมาหลากหลายท่านนะครับก็ขอให้อย่าเลือกหลากหลายท่านนั้นขอให้เลือกท่านนี้ น่ารักเนอะ นะครับ ขอให้เลือกท่านนี้นะครับบางคนยังไม่เชื่อว่าพี่เป็นคนเขียนนะ ขอออกนอกเรื่องนิดนึงได้ไหม มีครั้งหนึ่งไปสนามสอบ มหาวิทยาลัยศิลปากรก็ปีนั้นศิลปากรเขาไม่ได้สอบในมหาลัยเขาสอบที่โรงเรียนนะครับ เราก็อยากรู้ว่าหนังสือเราเป็นยังไงบ้างก็ยังไม่มีตอนนี้ไม่เคยออกรายการอะไรเลย นะฮะยังไม่เคยทำคลิปตอน YouTube ยังไม่แพร่หลาย นะครับก็ไปถามดูว่าน้องใช้หนังสือของใครครับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ของใครครับน้องคนนึงก็บอกว่า น้องคนนึงก็นึกว่าเราคงเข้าไป ทำอะไรเขานึกออกไหม เนาะคงคิดว่าเราแม่งต้องประสงค์ร้ายแน่เลยมึงจะต้องเป็นโจรในคราบโจร โอ้โห คือไม่สามารถจะหนีรอดข้อหาอะไรได้แล้วเนาะนะฮะก็บอกว่าอ๋อพี่เป็นคนเขาก็หยิบหนังสือพี่ให้ดูเว้ยพี่ก็ดีใจมากเว้ยพี่ก็อุ๊ยหนังสือพี่อะไรเงี้ยนึกออกป่ะ เขาก็แอบงงๆแล้วพี่บอกอ๋อไม่เป็นไรครับแค่มาเช็คเรตติ้งคือพี่เนี่ยเป็นคนเขียนเอง น้องรู้ไหมเขาทำหน้าไงเขาทำหน้าอย่างเงี้ย เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับใจหนึ่งคิดในใจว่า ต่อยทันทีได้ไหม ทำไมมองคนอย่างนี้แต่ใจหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ สารรูปเราก็แม่งก็ต้องเป็นข้อสันนิษฐานของเขาอยู่แล้วนะฮะก็เลยเอาตัวจริงมาให้เห็นนะครับนะฮะเขาก็มองหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็คิดในใจว่า ไม่จริง มึงไม่ใช่หรอก อาจารย์อนวัตที่กูเทิดทูนนั้น เหนือกล้าว จะเป็นคนอย่างมึงเหรอ กูไม่เชื่อหรอกเชื่อนะครับ เราเองนะฮะทั้งหมดที่ ไอ้นี่กันมานะครับก็สามารถสั่งซื้อเข้าไปได้นะครับเดินเข้าไปในร้านนะครับบอกว่าผมขอหนังสือที่ดีที่สุดนะครับของความสถาปัตย์1เล่มนะครับเขาก็จะหยิบหนังสือเล่มพี่ให้นะครับ โอเคนะจะไปดูสั่งซื้อวิธีอื่นกันต่อเป็นวิธีที่2นะครับก็คือเกี่ยวกับ ออนไลน์อาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่มันสะดวกน้องไงฮะยุ่งยากแค่ทีเดียวแต่มันสะดวกน้องโอเคไหม นะครับหรือถ้าไม่อยากยุ่งยากก็ไปที่ศูนย์หนังสือเลยครับนะครับเข้าไปที่ศูนย์เข้าไปที่ร้านหนังสือเลยฮะแล้วก็ไปบอกเขาตรงๆเลยครับ Search Engine ไปเลยครับจดชื่อพี่ไว้นะครับเปิดคลิปนี้ดูก็ได้ไม่ว่าอะไรเลยเปิดคลิปนี้นะครับชื่ออนวัฒน์กล้วยไม้นะอยุธยา ครูพี่ตึกนะครับจำง่ายๆเนี่ย search ครูพี่ตึกจะเยอะที่สุดนะฮะหรือ 2BEE school of art หรือความถนัดสถาปัตย์แล้วน้องเลือกเล่มมาเลยครับ ให้เป็นเฉพาะ3ชื่อนี้นะครับ สำนักพิมพ์อื่นไม่แนะนำนะครับ เพราะนะครับเราเชื่อมั่นว่าเราดีครับ โอเคครับขอบคุณมากครับนะครับเดี๋ยวดูระบบอื่นกันต่อนะครับ
ครับผม อีกหนึ่งระบบนะครับในการสั่งซื้อหนังสือของเรานะครับคือการสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์นะครับก็คือน้องเข้าไปในคอมพิวเตอร์น้องนะครับแล้วก็สามารถจะสั่งได้เลยนะฮะ ก็ระบบออนไลน์มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็มีสั่งผ่านระบบออนไลน์ของ C1 Book นะครับ ระบบออนไลน์ของ C1 Book เนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนิดนึงเรามาดูกันนะครับ ข้อดี ระบบออนไลน์ผ่านระบบของ C1 Book นะครับเมื่อน้องเข้ามานะครับ น้องให้ไปที่ Google นะฮะเอากันชัดๆเลยนะฮะเริ่มกันตั้งแต่ Google เลยนะฮะ Google นะครับ น้องพิมพ์คำว่า C1 Book นะครับ C1 ลงไปพอน้องกดคำว่า C1 ลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเว็บไซต์ขึ้นมาต่างๆนานานะครับ ก็คือขึ้นเว็บไซต์ของ C1 มา เข้าไปเลยนะครับใน c1book.com ใน c1.com นะฮะ เข้าไปน้องก็จะเจอหน้านี้นะครับ น้องก็ไม่ต้องไปที่ไหนครับ หนังสือเราไม่ได้แนะนำขายอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วครับ เราไม่ใช่หนังสือแบบนิยายหรือหนังสือความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ใช่หนังสือความรู้หนังสือพวกแบบ สิ่งแวดล้อมจิปาถะที่เขาขายกันได้เยอะๆนะเราเป็นหนังสือเฉพาะทางนะครับ ก็เข้าไปในช่องค้นหานะครับ แล้วก็ไปต่อ นะครับ search คำว่าครูพิตึกนะครับ หรืออนวัตกล้วยไม้นะอยุธยา หรือ 2BEE school of art สามชื่อนี้ชื่อไหนก็ได้นะครับ หรือหาไม่เจอแล้วจริงๆความถนัดทางสถาปัตยกรรม โอเคไหมครับ พอ search เสร็จปุ๊บน้องก็จะเจอหน้าตาและเจอหนังสือของพี่มากมายนะครับ ก็ขอให้จดจำใน3ชื่อนั้นไว้นะครับ นะฮะก็ลองเข้าไปดูได้ครับ ที่นี่ดีนะฮะมีการกดดูถึงสาขาที่มีจำหน่ายด้วย หรือน้องจะเลือกในระบบออนไลน์เลยก็ได้นะครับ สมมติพี่เลือกเข้าไปเรียบร้อยนะครับ น้องก็สามารถจะเลือกออนไลน์ได้ในตะกร้าข้างๆ ที่น้องเห็นที่ลูกศรชี้ไว้ นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือเลือกจังหวัดเลยนะฮะจังหวัดที่น้องอยู่นะครับ อันนี้สามารถจะเช็คได้เลยนะฮะว่าสาขาใดมี นะครับ น้องใกล้ที่ไหนน้องก็เลือกที่นั่นครับ แล้วก็จะขึ้นมาว่ามันจะอยู่ที่สาขาใดบ้าง โอเคนะครับ นี่คือระบบของ C1 Book คือสามารถจะเช็คที่สาขาได้ก่อน บางทีน้องอยากใจร้อนไงคืออยากได้เลย โอเคไหมครับ ก็ไอ้นี่นะครับขี้เกียจรอนะครับ ต่อไปที่2นะครับ เป็นระบบออนไลน์ของนายอินนะฮะ คือพี่ขอย้อนไปที่ C1 Book นิดนึงนะครับ C1 Book เนี่ยน้องอาจจะต้องจำชื่อมันไม่มี search นำหน้าให้ เวลาน้อง search ปุ๊บมันจะไม่มีคำวิ่งอ่ะ มันต้องเขียนแบบถูกทุกตัวอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าเป็นของนายอินเนี่ยนายอินเขาดีนิดนึง พอน้องกดไปสัก 3-4 ตัวแล้วมันเริ่มถูกแล้ว มันก็โอเคแล้วครับ ก็ไปดูระบบของนายอินกันต่อ ก็เข้าไปที่ Google ครับนะฮะ ก็ search คำว่านายอินนะฮะ พอ search คำว่านายอินเสร็จปุ๊บนะครับนะฮะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยน้องก็จะขึ้นในเว็บของนายอินนะครับ ก็เข้าไปในเว็บของนายอินได้เลย เนี่ยนายอินน้องก็ search คำเดิมครับครูพี่ตึกบางทีเนี่ยแค่ครูพี่ขึ้นเนี่ยก็มาแล้ว นะครับถ้าของนายอินนะแต่ของ C1 จะไม่ใช่ของ C1 ต้องเป๊ะๆนะครับ พอน้อง search ครูพี่ตึกปุ๊บก็มาแล้วเห็นนะฮะกดครูพี่ตึกปุ๊บก็ขึ้นมาเลย นะฮะว่าเล่มไหนเล่มไหนช่วงนี้มีโปรโมชั่นเนี่ยนะครับแต่คราวนี้ต้องดูดีๆหนึ่งครูพี่ตึกเหมือนเดิมครับหรืออนวัตกล้วยไม้ณอยุธยา หรือ 2BEE School of Art หรือความถนัดทางสถาปัตยกรรมนะครับสังเกตจะขึ้นหน้าเดิมตลอดนะครับเพราะตอนพี่ทำหน้าเดียวนะครับ โอเคไหมฮะ <laughs> ขนาดสั่งยังรู้สึกอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับเราอยากให้หนังสือโดนใจวัยรุ่นนะฮะเราเปลี่ยนลุคนะฮะเปลี่ยนใหม่ นะครับ งงครับติดต่อโทรไปถามเลยครับว่ายังไงดีนะฮะ อันนี้เขาไม่มีระบบที่ search ได้เหมือน C1 Book ว่าสาขาใดมีสาขาใดไม่มีอะไรนะฮะโทรไปถามเลยเลยครับหรือ เขาเน้นออนไลน์ที่เนี่ยนะครับน้องเข้าไปนะครับ add to cart นะฮะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ add to cart หรืออะไรประมาณนี้นะฮะ ขอโทษนะฮะเพราะเอิญอังกฤษพี่ตอนเอนทานได้คะแนนน้อยสุดนะครับผม ตอนน้อยสุดในวิชาทั้งหมดน้อยสุดในโลกครับของพี่โอเคนะฮะโคตรโง่อังกฤษ นะครับก็เข้าไปดูนะครับพอน้อง search เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าไปในระบบออนไลน์ของเขาเลือกระบบออนไลน์ของเขาและน้องได้ดูและน้องก็เข้าไปดูวิธีการสั่งซื้อของเขาเขาค่อนข้างจะมีระบบการสั่งซื้อเขาค่อนข้างจะพัฒนาเรื่องระบบนี้พอสมควรนะครับนี่คือของนายอินนะครับแล้วน้องก็ ดูวิธีการสั่งซื้อของเขาแล้วน้องก็จัดการ ชำระเงินอะไรพวกนี้ไปของก็จัดส่งถึงบ้าน โอเคนะครับนี่คือสองระบบนะครับที่เราใช้กันในการ เขาเรียกว่าเราใช้ในการสั่งซื้อนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ ให้การอุดหนุนของเรานะครับ
ครับผมก็เป็นระบบการสั่งซื้อนะครับ ไม่มีอะไรครับนอกจากคำว่าขอบคุณครับ ที่อุดหนุนหนังสือ หรือระบบต่างๆของเราเรามีทั้งระบบหนังสือออนไลน์และการสอนที่โรงเรียนนะครับ ก็ ถ้าอยากเจอกันทางไหนก็ เชิญได้เลยนะฮะยินดีต้อนรับเสมอ นะครับขอบคุณจริงครับไม่มีคำใดเท่ากับคำว่าขอบคุณครับที่ขวนขวายมาหากัน นะครับเดี๋ยวนี้เจอกันยากเหลือเกินในอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบโฆษณาเต็มไปหมดเลยนะฮะกว่าจะ search คำว่า 2BEE school of art เจอหรืออนวัตเจอนะฮะ หรือเราจะได้เจอกันในคลิปนี้เนี่ย นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามนะครับแล้วก็มีความประสงค์ที่อยากจะอุดหนุน นะฮะ ความรู้ที่จากทางเราได้ผลิตนะครับขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับครับและขอบคุณมากครับผม